กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูดวงความรักของท่านที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะ โดยที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจใช้ไพ่พรหมญาณนะคะ ดูซิเอ๊ะความรักของท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์เลือกไพ่มา3ใบนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ความรักของท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเสียเท่าไหร่นะคะ องค์พระแม่อุมามาเนี่ยนะท่านค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลใจอาจจะเกิดขึ้นจากการเรียนการงานหรือภาระต่างๆ ภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่กำลังถาโถมใส่ตัวท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ และในไพ่บอกว่าให้ท่านเนี่ยคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักเนี่ยให้มากๆขึ้นนะคะ มีความเข้าจิตเข้าใจในคนรักในคนพิเศษของตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยให้มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะนะคะ คอยรำลึกถึงในวันแรกที่เริ่มรักกันนะคะชาววันอาทิตย์ การติดต่อเจรจาการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของความรักเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่นะพูดคุยแล้วยังมีรสชาติของความหวานโรแมนติกอยู่นะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะ องค์เทพพระพุทธขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าความรัก ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ความรักมีความเข้าใจกัน มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เพียงแต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของการอาจจะพาคนรักคนพิเศษเนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันบ้างนะคะ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5กันบ้างนะดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะเพราะนี่ไพ่บอกชัดเจนเลยนะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลใจในเรื่องของภาระหน้าที่ของท่านเนี่ยมากจนเกินไปค่ะ แต่โดยรวมแล้วความรักค่อนข้างดีนะคะ ความรักของชาววันอาทิตย์ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ